ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ติดตามในช่องขุนดากเครื่องราง Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มีไอ้งั่งนะครับผมมานำเสนออีกหนึ่งองค์นะครับผม องค์นี้ครับ ไอ้งั่งสะบัดหน้านะครับผม สะบัดหน้าครับผม นี่ครับ เนื้อผิวนะครับผม นี่จะไม่เหมือนใครนะครับผม เพราะเป็นเนื้อที่เก่าจนกลับนะครับ เก่ากลับนะครับ กลับมาผิวทะลุนะครับผม เป็นสีมะขามเปียกนะครับ เป็นสีมะขามเปียกนะครับ เขาจะเรียกกันนะครับผม องค์นี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม ผมจะเล่าประวัติที่มาสักนิดนึงนะครับผม องค์นี้นะครับผม เดิมทีนะครับ คนที่ผมได้มาต่อนะครับ เขาเป็นคนที่ทำร่วมกตัญญูนะครับ พี่แกนะครับผม พี่แกอยู่ภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ซึ่งแกไปล้างป่าช้านะครับ ล้างป่าช้าแล้วก็ได้งั่งองค์นี้มานะครับผม ประมาณสักเกือบปีหนึ่งได้แล้วนะครับ แกเล่าให้ผมฟังนะครับผม ที่แกได้มานะครับผม เพราะงั่งตัวนี้มันติดอยู่กับศพนะครับผม เจ้าของเดิมนะครับ คือเขาฝังไปกับเจ้าของเดิมเลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นงั่งที่ไม่ธรรมดานะครับผม ที่จะเจอแบบนี้นะครับ น้อยมากนะครับ ที่เขาจะนำไปฝังไว้กับเจ้าของคนเดิม คือมัน ถ้างั่งมันมีจิตวิญญาณนะครับผม ในความเชื่อนะครับของสายงั่งนะครับผม ถ้างั่งมันมีจิตวิญญาณแล้ว แล้วมันรักเจ้าของ มันจะไม่ไปไหนนะครับผม มันจะอยู่ติดตัวเจ้าของจนวันตายนะครับ เจ้าของจะไม่ยอมเอาออกห่างกายตัวเองนะครับผม นี่ครับ ลูกหลานก็ไม่กล้านำไปใช้นะครับ เพราะเป็นของของคนที่ตายไปแล้วนะครับผม เขาก็ไม่กล้าปลดนะครับ บางคนก็คือฝังไปกับร่างของพ่อของตาอะไรก็แล้วแต่นะครับผม นี่คือมันฝังอยู่กับศพนะครับผม มันฝังอยู่กับศพของคนที่ใช้มาก่อนนะครับ และพี่แกได้มานะครับผม คือไปล้างป่าช้าแล้วได้มานะครับ ขุดเอาศพขึ้นมาแล้วก็งั่งนะครับ มันอยู่ใน เขาเรียกอะไร เบ้านะครับ ในเบ้ากับเจ้าของของมันนะครับผม นี่ผมสันนิษฐานนะครับ เนื้อที่มันเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ทำเอานะครับผม ถ้าทำเอา เนื้อมันจะเป็นโลหะสองชั้นนะครับผม นี่มันจะมีคราบ อันนี้มันเป็นเนื้อที่สีที่ติดกับโลหะไปเลยนะครับ คือโลหะมันกลับนะครับผม กลับจนเป็นสีคล้ำอย่างนี้นะครับ ดูแดงๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ เนื้อโลหะ เดิมนะครับผมที่มันยังไม่กลับก็ยังมีให้เห็นนะครับ น้ำทองนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่สภาพโลหะนะครับ คือเนียนเรียบตึงนะครับ ความเก่าก็แห้งนะครับ ผิวมันจะแห้งนะครับผมนี่ ถ้าเราดูอย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นความแห้งนะครับ นี่ครับ มันจะแห้งนะครับ ผมไม่เปียกนะครับ อันนี้มันจะเป็นสีเม็ดมะขามเปียกนะครับ ผมนี่ครับความเก่านะครับ จนสีกลับนะครับ ผมเป็นสีผิวกลับนะครับ ซึ่งยากนะครับยากที่จะหานะครับ ผม เนื้อผิวอย่างนี้นะครับ คือเก่าจริงนะครับ เก่าจริงนะครับ แล้วก็มีจิตวิญญาณนะครับ ผมเนี่ยจากคำบอกเล่านะครับ พี่แกได้มานะครับ ผม คือมันมีอะไรให้เห็นแปลกๆบ่อยมากนะครับ นี่ครับบางครั้งเหมือนมีคนกระซิบข้างหูนะครับ ว่าจะมีภัยมีอันตรายนะครับ บางครั้งแกบอกนะครับ ผมบางครั้งจะมีเหตุฉุกเฉินอะไรที่แกจะต้อง จะมีเหมือนคนมาสะกิดเหมือนคนมากระซิบนะครับ บ่อยๆนะครับ แกเล่าให้ผมฟังนะครับ นี่ครับ แล้วก็ บางทีนะครับ ผม บางทีนะครับ อยู่บ้านนะครับ แกจะเอาเข้าบ้านตลอดนะครับ คือ เมียแกจะชอบเห็นนะครับ ผมเห็นคนนะครับ ผิวคล้ำๆดำๆนะครับนี่ผมยาวๆหน่อยนะครับ ผมแล้วก็ เนี่ยอยู่ในบ้านนะครับเนี่ยตอนดึกๆหน่อยนะครับ ทุกใกล้ๆวันศีลวันพระอะไรประมาณนี้แหละครับ แกเล่าให้ฟังแกก็จำไม่ได้นะครับ แต่เมียแกเห็นบ่อยนะครับ จนเริ่มกลัวนะครับ เริ่มกลัวว่าเป็นเพราะงั่งตัวนี้นะครับ แกก็เลยนำมา หาเจ้าของใหม่นะครับ ผมนี่แหละครับประวัติที่มาคร่าวๆนะครับ ผม ส่วนเรื่อง ต่างๆนะครับ ผมอิทธิคุณนะครับไม่ต้องพูดถึงครับงั่งพวกนี้ครับ ถ้าได้ตายไปกับเจ้าของถ้ามันเลือกเจ้าของนะครับ สุดยอดครับ ผมคนที่ได้ไปครอบครองก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จากอันตรายทั้งปวงนะครับ ทั้งโชคทั้งลาภนะครับ ผมพี่แกยังเสียดายอยู่นะครับ ผมแล้วก็ แต่ก็นำมาปล่อยให้ผมนะครับ เนี่ยก็เช่ามาก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับ องค์นี้ครับ คือผมก็อยากได้ด้วยนะครับ พี่แกตั้งราคาไว้ ถ้ามีคนกล้ารับแกก็กล้าปล่อยนะครับ นี่แกทักมาหาผมนะครับเพราะเห็นผมลงคลิปไว้นะครับ ก็ได้เบอร์โทรแล้วก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ ผมก็รับมานะครับ ผมตนนี้ครับนี่ เนื้อผิวโลหะ อันนี้ดำๆนี่จะเป็น เหมือนคราบอะไรคราบน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันกัดกินโลหะนะครับ พวกนี้มันจะเป็นกรดนะครับ เหมือนเลือดนะครับ ผมเวลาถูกผิวโลหะ มันจะเป็นด่างๆนะครับ นี่ครับคราบต่างๆนะครับ ผม เราจะเห็นได้ชัดดินนะครับ ผมดินก็เหลือประมาณนี้นะครับ พี่ก็พกมาเรื่อยนะครับ จะบอกตอนแรก ๆ นี่จะเป็น เหมือนมีดินมีอะไรนะครับ ติดเกาะเต็มนะครับ นี่ดูเลยครับ นี่ตรงหูที่มันไม่โดนสัมผัสนะครับ เราจะเห็นได้นะครับ นี่ครับ ตามซอกแขนนะครับผม มีคราบเก่าๆนะครับ คราบกรุนะครับ ให้เห็นนะครับ แต่ตอนมาใหม่ก็เป็นสีหม่นๆนะครับผม แต่ผมก็ใช้มือกำมือลูบนะครับผม ให้มันดูสภาพ ผมชอบดูเนื้อโลหะสภาพมันนะครับผม ว่ามันทำเอาหรือว่ามันเป็นเองโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าทำเองนะครับ เราใช้มือกำบ่อยๆ มันไม่ออกครับผม เนื้อมันจะไม่ใสมันวาวอย่างนี้เลยนะครับ นี่เนื้อมันจะมันวาวเป็นเนื้อโลหะเนี่ย เกิดขึ้นจากในผิวของโลหะเองเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยครับ คนที่ชอบสายเฮี้ยนนะครับ องค์นี้ครับ ไม่พลาด อย่าพลาดนะครับ <laughs> องค์นี้คือเฮี้ยนจริงๆนะครับผม ขุดได้จากศพเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูสภาพเนื้อหาครับ โลหะ นี่ด้านในครับ ดูเลยครับ นี่ครับ โลหะที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แต่งเองนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำยากัดเซาะ นี่ครับ คราบดำๆนี่ครับ นี่ครับ ผิวโลหะนะครับ แห้งๆมันๆเลยนะครับ สีเม็ดมะขามเปียกโดยแท้นะครับ ผมไม่ได้ บางองค์มันสีเม็ดมะขามเปียกแต่ก็ใช้เหมือนชุบกับสีมานะครับ เวลาเรากำเล่นไปนะครับ หรือใช้มือลูบๆนะครับ ผิวมันจะเป็นสองชั้นนะครับ ด้านในจะเห็นเหลืองนะครับ อันนี้ไม่มีเหลืองนะครับผม นี่ครับ เป็นผิวที่ผุดขึ้นมาจากในเนื้อจริงๆนะครับ นี่ครับผม นี่มันจะมีคราบสีผิวที่ยังไม่กลับนะครับ นี่ครับ เนื้อโลหะนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ นี่ แต่มันเป็นสภาพเดียวกัน เป็นเนื้อชั้นเดียวกันนะครับ ไม่ได้เป็นคนละชั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เพื่อนทุกท่านดูเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ องค์นี้ครับ หน้าตาอย่างนี้ครับผม สะบัดหน้า นี่ครับ นี่คราบดิน คราบอะไรยังเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โลหะสวยงามมากนะครับผม โลหะสวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับผม ทั้งเฮี้ยนทั้งเก่านะครับ ทั้งเนื้อโลหะนี่ โอ้ เป็นสภาพที่หายากพอสมควรนะครับ ยากที่จะหามานะครับ ส่วนมากก็เป็นทองดอกบวบนะครับ ที่ยังไม่กลับ อันนี้มันผิวกลับนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ สภาพผิวกลับสวยงามนะครับผม นี่มีหลุมที่โดนกัดเซาะนะครับ โลหะนะครับผม นี่ครับ เราจะเรียกอะไรสนิมขุมอะไรนะครับ นี่ครับ ดำๆนะครับผม นี่ นี่ครับ สภาพโลหะนะครับผม สภาพดินใต้ฐานนะครับ ไม่มีรอยตะไบนะครับ เราต้องสังเกตที่ดินนะครับ ที่ฐานนะครับผม ของเก่ามันต้องมนเรียบอย่างนี้นะครับผม ไม่มีรอยตะไบนะครับ ดินแห้งนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับผม ดินเนี่ยครับ แห้งสนิทนะครับผม มีความเป็นธรรมชาตินะครับ คือดินเก่าๆ ที่มันแข็งๆ มันจะมีรอยรูอากาศนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ทุกท่านสังเกตดูได้นะครับ ไม่ใช่ดินที่อัดใหม่แล้วใช้กาวยัดยัดเข้าไปให้มันแข็งนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือโดยธรรมชาตินะครับผม โดยธรรมชาติ เนี่ยครับ เป็นสภาพที่หาชมได้ยากนะครับ นี่ครับ มือ นิ้ว ปาก นี่ความคมของสภาพผิวนะครับ แล้วก็มีการสึกจากการใช้งานโดยจริงนะครับ นี่ครับ เส้นหน้าผากก็เลือนๆ ลางๆ ไปนะครับ จมูกเนี่ยโดนสัมผัสไปนะครับ นี่ขนาดเก่าอย่างนี้ยังเห็นเลยครับ ว่าสภาพสึกเนี่ยรอยตะเข็บข้างเลือนหายครับ นี่ครับผม ที่โดนสัมผัสเยอะๆ นะครับ นี่หลักการพิจารณาง่ายๆ ครับ งั่งครับ มีไม่เยอะนะครับผม นี่อย่าไปหลงประเด็นนะครับ บางคนหลงประเด็นไป เนี่ย เห็นไปอ่านหนังสือกับเซียนเยอะนะครับผม นี่ครับ บางครั้งเราใช้หลักการของเราพิจารณาดูนะครับ ความสวยงามของโลหะนะครับ นี่องค์นี้เพื่อนๆ พี่ท่านใดสนใจนะครับผม ผมก็เปิดไว้หลัก 11,000 บาทนะครับผม นี่ครับ 11,000 บาทครับ องค์ก็เช่ามาแพงนะครับผม ก็เกือบหมื่นนะครับ พี่แกยอมปล่อยให้นะครับ ก็คุยกันนานพอสมควรนะครับ นี่วันนี้ผมก็มีมาให้ชมเนี่ยอีกหนึ่งองค์นะครับ เนี่ยเป็นองค์ที่พิเศษเลยนะครับผม ดูสภาพกับองค์หน้าตานะครับ กับองค์ที่ผมมีนะครับ นี่เป็นทองดอกบวบนะครับ เนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ยครับ มือปากนะครับ ฐานนะครับผม เนี่ยครับ คล้ายๆ กันนะครับ นี่ครับ เกศเอียงซ้ายด้วยนะครับ องค์นี้ครับ นี่มหาเสน่ห์ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม นี่ครับ ด้านหลัง นี่เรียบเนียนเหมือนกันนะครับผม ไม่มีตะคุ่มตะกะนะครับผม นี่ครับ นี่เรียบเนียนเหมือนกันนะครับ ดิน อันนี้ฐานตันนะครับ นี่ฐานไม่ตันนะครับผม ดินก็หลุดร่อนไปบ้างนะครับ นี่ถ้าทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องขุนดากเครื่องราง Channel นะครับ วันนี้ถ้าผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับผม